สวัสดีครับ พบกับผมช่างระซาเล้งซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อัปเดตนะครับ สำหรับ ล่าสุดนะครับรถมอเตอร์ไซค์มือสองแล้วก็ซาเล้งซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะให้ชมนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ ล่าสุดที่เหลืออยู่นะครับอ่ะไปชมเลยครับผม ครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมสำหรับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ ที่เหลืออยู่ล่าสุดตอนนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับคันแรกนะครับ ที่ผมจะแนะนำราคาให้นะครับเป็นคันนี้นะครับสมาร์ทนะครับ ติดพ่วงหลังนะครับ อันนี้เป็นตัวเอวอ่อนไม่มีดึงนะครับ ติดพ่วงหลังให้ พ่วงหลังนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับรถนะครับรถคันนี้ผมขาย ในราคาโละให้เท่าราคาเดิมที่ผมซื้อมานะครับสมาร์ทนะครับ ผมขายให้ในราคา สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย สตาร์ทติดพร้อมขี่นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่านี่ครับสตาร์ทติดพร้อมขี่เลย คันนี้เฉพาะรถนะครับเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เอาไป สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย ซาเล้ง พ่วงหลังนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ สนใจก็ทักติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อ่ามาถึง ซาเล้งพ่วงข้างครับ อันนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เก็บเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมติดซาเล้งพ่วงข้าง อ่ะ มาฟังเสียงนะครับ อ่านี่ครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ Honda Wave ร้อยสิบ ไอ นะครับ ติดซาเล้งให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับ เอาไปที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมซาเล้งนะครับ พร้อมซาเล้งไปเลยนะครับ ขับไม่มีสะบัดนะครับ ขับนิ่งนะครับ ช่างระซาเล้งซิ่งจัดให้เรียบร้อยนะครับ ให้ขับมือเดียวไปเลยนะครับ อ่ามาอีกหนึ่งคันครับ เป็นเวฟร้อยยูบ็อกนะครับ เวฟร้อยยูบ็อก พร้อมติดซาเล้งนะครับ ติดซาเล้งให้สวยๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องนิ่มๆครับ นี่ครับ สำหรับเวฟร้อยยูบ็อกคันนี้นะครับ พร้อมซาเล้งนะครับ เอาไปที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทถ้วนนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทถ้วน สภาพสวยนะครับเก็บเครื่องให้นิ่มๆนะครับ พร้อมซาเล้งซิ่งช่างระนะครับ อ่ามาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เวฟร้อยสิบไอนะครับ สีน้ำเงินนะครับ พร้อมติดตั้งซาเล้งนะครับ อ่าคันนี้ครับ ฟังเสียงก่อนนะครับอ่าฟังเสียงก่อน อ่านี่ครับ สำหรับคันสีน้ำเงินนะครับร้อยสิบไอตัวนี้นะครับพร้อมซาเล้งนะครับ เอาไปที่ หนึ่งหมื่นสามพันบาทถ้วนนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันบาทถ้วน สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง หก เก้า สาม แปด สาม นะครับ ช่างระซาเล้งซิ่งนะครับ อ่าให้ดูรอบๆนะครับ นี่ครับอ่าชมกันไปเลยนะครับ ชอบคันไหนนะครับ ทักติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ช่างระซาเล้งซิ่งนะครับ อ่าติดต่อ มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง หก เก้า สาม แปด สาม นะครับ หรือลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆตำบลบึงเจริญอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับ มาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ อ่าฮอนด้าไนท์นะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ คันนี้เครื่องนิ่มนะครับ มีเล่มนะครับสำหรับคันนี้ นี่ครับฟังเสียงเครื่องแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องนะครับ สตาร์ทติดอยู่นะครับเนี่ย เสียงนิ่มมากนะครับ คันนี้เอาไปที่ แปดพัน บาทถ้วนนะครับ มีเล่มพร้อมนะครับ มีเล่มเขียวพร้อม นี่ครับ สำหรับสมาร์ทคันนี้นะครับก็ จะขายโละเหมือนกันนะครับ มีคันนี้กับสีแดงนะครับ ขายคันละ สี่พันห้าร้อย นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ช่างระซาเล้งซิ่งนะครับ